ชื่ออะไรคะ
อย่าบอกนะว่าจำไม่ได้
เกือบจะลืมแล้วค่ะ อ่ากราบนมัสการพระอาจารย์ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ <laughs> ก็ดีใจค่ะ ทุกคนอ่ามีอยู่ สองอย่างที่เท่ากันนะคะ หนึ่งเวลามีเท่ากันทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกหนึ่งอย่างคือลมหายใจมีเข้ากับออกใช่ไหมคะ แต่โอกาสของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาตรงนี้ ได้มาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ แล้วก็ได้มาเรียน อ่า รู้ในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลข เอ่อ ก็ <laughs>
เรียนตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เรียนตั้งแต่วันแรกค่ะ
วันนี้วันที่สี่แล้ว เข้าใจมากน้อยขนาดไหน ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ อืม น่าจะได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จะไม่ได้ทั้งหมด ไม่ได้ทั้งหมดค่ะ
นี่หมายถึงว่าอาจารย์พูดเร็วไปหรือพูดช้าไปหรือเปล่าครับหรือว่าพูดมันร้องของแกงมันร้องของแกง
เอ่อ ไม่ค่ะปัญญาค่ะ จริงๆอยู่ที่ปัญญาค่ะ
อยู่ที่ปัญญาเรานะฮะ
ใช่ น่าจะปัญญาอ่อนค่ะ
ไอคิว
ก็เลยอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ก็คงจะได้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์ให้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คาดว่าแก้วจะได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ได้ทั้งหมด
คุณแก้วได้มาลองของแกงของอาจารย์ไหมครับ
ได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่พระอาจารย์พูดเออเออก็เข้าไปอยู่ในสมองเหมือนกัน เพราะจริงๆก็เออด้วยเหมือนกับพระอาจารย์นะคะ จริงๆ อ่า คาดว่าจะได้หนึ่ง
พูดเออเออ
จริง
คุณแก้วครับถ้ามีจัดแบบนี้คุณแก้วจะมาซ้ำอีกสักครั้งไหมฮะ
พูดถึงโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ยินดีที่ก็อยากจะมาอีกอะค่ะ จริงๆมาคนเดียวค่ะ เออมากอีกเหมือนกันค่ะ มาถึงที่ อ่า เชียงใหม่ใช่ไหมคะ ที่บขสค่ะไม่รู้ที่นี่เรียกอะไร
ครับ
แต่ที่บ้านเรียกบขสนะคะ มาถึง โอ้ จะไปตรงไหนเนี่ย
อ๋อบ้านผมก็เรียกบขสเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ แต่ได้ยินที่นี่พูดแล้วไม่เหมือนที่บ้านค่ะ ก็เลยบอก โอ้ เขตใช่ค่ะ
อาเขตอาเขตอ่า
ก็เลย อุ๊ย จะไปตรงไหนต่อ ก็โชคดีค่ะ ที่รู้จัก ครูทาท่า ก็ขอบพระคุณครูทาท่าเหมือนกัน ที่ขับรถไปรับ พอดีก็โชคดีค่ะ มีพี่อีกคนนึงมาด้วย พี่พิพัฒน์นะคะ เคยรู้จักกันมาก่อน ก็เลย อ๋อ มีพี่อีกคนนึงจะมา แต่มาทีหลังแก้ว แก้วมาถึงที่นี่หกโมงเช้า เสร็จแล้วแก้วก็นั่งรอครูทาท่านะคะ ถึงแปดโมงนะคะ เกือบแปดโมงครึ่ง พี่มาถึงแปดโมงครึ่ง ก็รับพี่เข้ามาด้วยมาพร้อมกันที่นี่ค่ะ นั่งอยู่ที่ตรงนั้นแหละค่ะ บขสนั่นแหละค่ะ
อ่าครับผม
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับลำดับต่อไปครับ
อยากจะมาอยากจะขา
สวัสดีค่ะ ชื่อสายเพชรนะคะ มาจากจังหวัดหนองคายค่ะ ปีนี้เป็นปีแห่งการเรียนรู้จริงๆค่ะ ว่างงานก็เลยมาค่ะ เอ่อคุณหมอจุ๊บชวนมานะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ชวนมาได้รับความรู้ค่ะเอ่อตัวเลขทุกตัวเราได้รู้ความหมายของมันนะคะเอ่อเราจะต้องเสียสละแล้วก็ทำบุญแล้วก็ถูกรักษาค่ะ ต้องมาเรียนรู้ค่ะ อันนี้ก็ทราบรหัสชีวิตของตัวเองค่ะ อาจารย์สอนดีมากค่ะ ไม่เครียด ไม่ง่วง ง่วงบ้างเป็นบางเวลา อ่า ก็ตลกนิดหน่อย ก็ไม่เครียดนะคะ เรียนการตัวเลขจริง ๆ ว่าการเรียนตัวเลขน่าจะเครียด คิดเอาไว้รหัสชีวิตมันคงจะปวดหัว เพราะว่าตอนอยู่โรงเรียนก็คณิตศาสตร์นี่ไม่ชอบเลยค่ะ ขอบคุณผู้แนะนำนะคะ ขอบคุณอาจารย์สอนดีมากค่ะ
สำหรับคุณจุ๊บนี่คิดว่าอยากจะมีอะไรนำเสนอแนะ หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมให้อาจารย์เปลี่ยนแปลงหรือว่าดัดแปลงพัฒนาอะไรบ้างไหมครับ
ที่สอนนี่ก็ดีแล้วค่ะ
ไม่เขาถามถึงคุณจุ๊บ
คุณจุ๊บเหรอ เอาไมโครโฟนไหมคะ ไม่เอาเหรอ
อ่ะชื่ออะไร
ชื่อสายเพชรค่ะ
อ๋อใช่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 
อ่า ชื่อเล่นชื่อคำล่านะคะ
คุณมอเตอร์คุณมอเตอร์สายเพชรอ่า
อ่า ชื่อเอ่อ
ครับไม่มีอะไรต้องต้องเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมฮะคุณสายเพชร
อ่าแม่ค่ะ ทุกอย่างดีหมดค่ะ ที่นี่ชอบมากเลยค่ะ
ดีหมด
เดินเข้ามาในนี้ก็ชอบ
งั้นสี่วันนี้จำได้หมดเลย
อ๋อจำได้หมดไหม ไม่หมดหรอกค่ะ ต้องไปดูหนังสืออีก
ดูหนังสือซ้ำนะฮะ
ใช่ ต้องทบทวนค่ะ ไพ่นี่ไม่รู้เลย <laughs> ไพ่ไม่รู้จักความหมายไพ่เลยค่ะ
จริงเหรอฮะ
<laughs> ใช่ ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรให้คุณหมอเขาสอนอยู่เมื่อคืนนี้ แล้วก็คุณน้องไมเคิลสอนอยู่ค่ะนี่เรียกว่าอะไร
น้องไมเคิล
นี่เรียกอะไร ไม่รู้จักไพ่เลย
นะ สอนกันกี่คน
เอ่อหนึ่งสองสองคน
อ่า
สี่คนเหรอ
ได้ได้ได้ขึ้นอีกไหม
ตอนนี้รู้แล้วว่าอะไรคืออะไร
รู้แล้วใช่ไหมฮะ
สีแดงสีดำเอ่ออะไรเนี่ยรู้จักแล้ว
อ๋อแดง โตจนป่านนี้เพิ่งมารู้ว่าอะไรคือสีแดงอะไรคือ่สีดำ
ใช ใช่ เพราะไม่เคยเล่นไพ่ไง
โอ้โหหัวใจรู้ไหมฮะ
ก็บอก เอ่อรู้เอ่อสีแดงเป็นใบโพธิ์อ่ะรูปหัวใจอ่า
ของของพระอาจารย์เนี่ย อ่าอะไรมิมินิอะไรมินิมาร์ท
มินิมาร์ทมินิมาร์ท
มินิมาร์ทของอาจารย์รู้แล้วใช่ไหม mini heart อ๋อไม่ใช่มินิมาร์ทนะ
อะไร
ครับ
สถานที่แห่งนี้ก็ดีค่ะ เป็นที่พักผ่อนรักษาร่างกายและจิตใจได้ด้วย
ครับผม
ชอบมากเลยค่ะที่เนี่ยมีสระน้ำมีเนี่ยชอบ
ครับ อ่าฮะมีบึงให้ให้จูบกันด้วยฮะ
มี ใช่ หา
มีเบิ่งให้ถูก
หาที่นี่ตำหนักนะคะ
อ่าวันนี้เราได้ขนดินกันแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
รู้สึกเป็นไง
ก็ได้ออกกำลังกายดีก็
ออกกำลังกาย
เขาบอกว่าเราต้องออกกำลังกายต้องเคลื่อนไหวนะเนี่ยจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแต่เครียดเอ่อเครียดค่ะ
ต้องเคลื่อนไหว เครียด
ไปฝังเข็มมาประมาณยี่สิบครั้ง ฉีดยาจัดกระดูกนี่น่าจะยี่สิบครั้งแล้วค่ะ ไม่หายค่ะ
ว้าว ขนดินนี่หายเลย
เออ
วันนี้วันนี้หายไหม
ก็ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่า แล้วก็วันนี้ก็ให้เขา <laughs> เอ่อนวดบำบัดให้ด้วย
อ่าแล้วฮะยินดีด้วยฮะยินดีด้วย
อ่า ขอบคุณได้เจอ
เรามีโอกาสได้สร้างอะไรที่เป็นคุณประโยชน์เนี่ยบางครั้งความเคล็ดขัดยอกของเราเนี่ยก็สามารถจะหายไปได้
อืม อืม น่าจะดีขึ้น
ผมคือบุคคลหนึ่งบุคคลที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าอุโมงค์อ่ะเขาเรียกอะไร
เอ็ม อาร์ ไอ
เอ็ม อาร์ ไอ แล้วหมอยื่นคำขาดว่าคุณต้องผ่าตัดเอา
อืม
เอาไอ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 ที่ทับเส้นกระดูกออกอ่ะ
อืม
ทับเส้นประสาทออกอ่า ผมผมว่าผมขออยู่กับมันเนอะแล้วก็ออกกำลังกายนี่บอกออกกำลังกายนี่มันหายไปเองอ่ะประหยัดตังค์ตั้งสามสี่แสนไม่ต้องผ่ากระดูกเลย อ่าลำดับต่อไป
ไล่ไล่ไล่ประธาน
กราบนมัสการอาจารย์แล้วก็พระคุณเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ของเขา
ชื่อพิญญดาแสนบุญเรืองนะคะ อ่าชื่อเล่นบินค่ะ ก็เหมือนความฝันเป็นจริงอะค่ะ เคยพระข้างบนเคยมาเรียนจากกระดูกกับพระอาจารย์ แล้วก็ เออเราก็อยากมาบ้างก็เลยบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ลูกอยากไปเรียนกับพระอาจารย์ถนอม คุณแม่บอกว่าถ้าอยากไปเรียนก็อธิษฐานจิตเอาลูก ก็คราวนี้ก็เป็นจริงค่ะ ได้แม่สุก็บอกว่าเนี่ยจะได้มีคอร์สวิชานี้ก็ เออก็เลยได้ได้มาที่นี่ก็ดีใจมากค่ะที่ได้เรียนกับพระอาจารย์ แล้วก็ เป็นคนที่ว่า ต้องเดินทางตลอดอะค่ะ ที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นเด็กๆแล้วชอบเลขห้าสอบได้เลขที่ห้าอะไรก็ห้าอย่างเงี้ยค่ะ รถนี่เปลี่ยนมาก็ส่วนมากก็ขึ้นต้นขึ้นต้นด้วยเลขห้าอะไรก็เออทำไม แต่ว่าทุกวันนี้ก็เดินทางก็บางทีก็ อยากรู้คำตอบว่าทำไมเราต้องเดินทางตลอดอย่างเงี้ยก็มารู้ที่นี่อะค่ะ แล้วก็มีเลขสามแต่ก่อนนี้เลขสามนี่ปิดการขายเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมคะ <laughs> และตอนนี้จะเปลี่ยนการพูดตอนนั้นมาช่วยเหลือผู้คนก็ดีใจที่ได้มาอยู่ใน จากสังคมธุรกิจสังคมอะไรที่บางทีมันมีหน้ากาก แต่ก็ดีใจที่มาได้ ได้มาอยู่ในสังคมที่ช่วยเหลือคนด้วยด้วยใจจริงๆอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ แล้วก็การสอนของของพระอาจารย์เคยไปไป เข้าคอร์สเข้าหลายๆที่รู้สึกว่าที่นี่ชอบที่สุดค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเรียนเชิญท่านแม่ชีครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ แล้วก็ โยมทุกท่านนะคะ แม่ชีสุทธชานะคะ จากสำนักปฏิบัติธรรมธรรมสิทธิ์นะคะ ก่อนที่แม่ชีจะมาบวชนะคะแม่ชีมีอาชีพเป็นพยาบาลนะคะ อยู่โรงพยาบาลพญาไทสามนะคะ แต่ว่า คือความตั้งใจของแม่ชีครั้งแรกไม่ได้คิดว่าจะมาบวชหรอกค่ะ คือตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมแค่สามวัน เสร็จแล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่า ลูกบวชเถอะลูกอะไรเงี้ย น้ำชีน้ำตาแม่ชีตกเลย <laughs> บวชยังไงเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วแม่ชีก็เลยไปปรึกษา แฟนแฟนแม่ชีนะแม่แฟนแม่ชีก็เลยบอกว่า เฮ้ยไม่ต้องบวชจะบวชทำไม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แม่ชีก็เลยบอกว่าแม่ชีมาคิดอยู่วันหนึ่ง บังเอิญนะคะมีแม่ชีไม่รู้ว่าการบวชนี่จะต้องมีเจ้าภาพอะไรคะ มีคนหนึ่งเขาอาสาเป็นเจ้าภาพให้แม่ชีเลยแม่ชีบอกเป็นเจ้าภาพเลยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้ เขาให้เงินไว้เลยนะคะเป็นเจ้าภาพแม่ชีไม่รู้ว่าว่าเท่าไหร่ แต่แม่ชีก็เลยคิดว่าเออเขาอุตส่าห์เป็นเจ้าภาพแล้วก็บวชให้เขาหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แม่ชีก็บวชมาได้ประมาณสิบสามเดือนแล้วนะคะ
สาธุ
คือ ครั้งแรกนะคะ
เล่าเรื่อง เรื่องอะไรเรื่องที่เป็นไง
อ๋อ ก่อนที่จะมาบวชนะคะ แม่ชีจะเป็นคนไหล่ติดนะคะแม่ชีก็ไป คือมีน้องที่อยู่บ้านบางแคค่ะเป็นนักกายภาพเขาก็ให้แม่ชีไปทำกายภาพเป็นเลเซอร์นะคะเครื่องเลเซอร์ที่ ที่บ้านบางแคนะคะ รู้สึกจะประมาณสิบล้านนะคะจะมีสองเครื่องที่ในประเทศไทยเลยค่ะอยู่ศรีราชเครื่องหนึ่งแล้วก็อยู่ที่บ้านบางแคที่หนึ่งนะคะแม่ชีไปทำมาประมาณ เป็นปีอะค่ะแม่ชีไม่เคยหายเลยค่ะแล้วก็น้องกายภาพมันก็กายภาพให้แม่ชีอยู่นั่นแหละค่ะแม่ชีมันก็บอกให้แม่ชีไต่ไต่ผนังไปแม่ชีก็ไม่เห็นมันหายแล้วก็ไปหมุนกงล้อ แล้วก็ไปแช่น้ำมันพาราฟินแม่ชีก็ไปแช่แล้วก็ให้แม่เอา ผ้าขนหนูให้แม่แม่ชีดึง แม่ชีก็ไม่เคยหายอะค่ะแต่แม่ชีก็มาหายที่สำนักธรรม
หายกับใคร
ปฏิบัติธรรมเลยค่ะ หายกับหมอนวดค่ะ
<laughs> ตอนไหน
หมอนวดนี่ค่ะ วันวันแรกที่นวดให้แม่ชีนะคะ
เป็นเรารู้สึก
แม่ชี
ตอนแรกแค่ไหน
แม่ชีลุกไม่ได้เลยค่ะ ลุกไม่ขึ้นค่ะไปสวดมนต์ก็ไม่ได้ตายแน่เลย ขึ้นสวดมนต์ก็ไม่ได้คือสำนักเรานะคะ คือคุณแม่จะเน้นที่ปฏิบัติมากค่ะคือสำนักเราปฏิบัติธรรม ตามแนวสติปัฏฐานสี่นะคะเพราะว่าคุณแม่เป็น เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับพระอาจารย์ทองมากค่ะก็คือ คือเป็น ที่สนิทกันมากคือปฏิบัติธรรมมาคู่กันนะคะ คือคุณแม่ จะเน้นการสวดมนต์ค่ะแต่ก่อนแม่ชีไม่ชอบหรอกค่ะแม่ชีบอกว่า แม่ชีบอกว่าแม่ชีขี้เกียจสวดมนต์มากเลยคุณพระอาจารย์แม่ชีจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าแม่ชีต้องสวดบทอาทิตยสูตรทุกวัน พอแม่ชียังไม่สวดบทอาทิตยสูตรแม่ชีขยันเลยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วกันเนี้ยพอพักหลังแม่ชีรู้สึกว่า ทุกอักขระที่ตัวอักษรที่แม่ชีสวดมนต์ไปแม่ชีจะ สวดมนต์เสียงดังมากค่ะ วันไหนที่แม่ชีเงียบคือแม่ชีหลับแม่ชีจะไม่หลับ <laughs> คือ คือกันเนี้ยแม่ชีก็เลยไปถามแม่อาจารย์ว่าแม่ชีชอบซอกแซกถามมันก็ไม่คือแม่ชีขี้เกียจแม่ชีก็จะบอกว่าแม่ชีขี้เกียจ แม่ชีหลับแม่ชีก็บอกว่าทำไมคะคุณแม่ทำไมพออรหังปั๊บคุณแม่ ลูกเนี่ยทำไมหาวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่แม่ชีก็บอกว่า ลูกมันหาวได้ยังไงมันหลับได้ยังไงอะไรคุณแม่ก็ดุเนาะ แม่ก็บอกคุณแม่มันหลับจริงๆนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่า จากที่แม่ชีอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมนำศีลนะคะคือ คุณแม่ก็สอนให้แม่ชีรู้ว่าคือ ทุกอริยบทเราต้องกำหนดแล้วก็ การเจริญสตินะลูกลูกต้องมีสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะมี ฟีลที่ดีๆก็คือการเข้ากรรมฐานนะคะ ที่ที่เราจะมีการเข้ากรรมบทและกรรมฐานนะคะ คือเข้ากรรมฐานหรือกรรมบทครั้งแรกแม่ชีกลัวมากเลยค่ะ โอ้ยจะไปอยู่ห้องคนเดียวสิบเอ็ดวันอยู่ในห้องขังอยู่นี่เหรอ ปฏิบัติวันละหกบัลลังก์ บัลลังก์ละหนึ่งชั่วโมง นั่งหนึ่งชั่วโมง เดินหนึ่งชั่วโมง แล้วกราบสติปัฏฐานสิบนาที แม่ชีว่าแม่ชีไม่รอดแน่เลย เสร็จแล้วพี่ตายแน่เลย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ให้นอนแค่ กรรมฐานนะคะสี่ชั่วโมง แต่ว่ากรรมบทนี่ไม่ให้นอนเลยค่ะ ให้นั่งอย่างเดียวค่ะ อะไรเหรอคะ
ทำไมถึงอยากมาเรียนที่นี่
ที่ที่นี่เหรอคะ ที่นี่คือพระอาจารย์โต เอยอาจารย์โตค่ะ มาเรียนเป็นลูกศิษย์ที่นี่ค่ะ พระอาจารย์โตส่ง ส่งโปรแกรมการเรียนให้มาค่ะ แล้วก็ คือแม่ชีอยากมาอยู่แล้วค่ะ ก็คืออยากเอออยากเรียนรู้ว่าเออการจัดกระดูกมันเป็นยังไง เห็นเขาหักคอกักกักกักค่ะ แม่ชีก็เลยเห็นว่าเออแปลกดีนะหักคอกักกักกักเลยค่ะ ค่ะ ก็เลยอยากมาถามว่ามาที่นี่ดีไหม คือแม่ชีรู้สึกว่า เหมือนกับว่าเดินเข้ามาบนบ้านตัวเองอะค่ะ แม่ชีมีความรู้สึกว่าเออทำไมมันเหมือนบ้านเราเหมือนกับว่า เออเหมือนกับแม่ชีมีความสุขที่จะเดินเข้ามา และแม่ชีมีความคิดว่าเออ เราน่าจะสร้างสาเออแม่ชีอยากจะถามอาจารย์ว่าแม่ชีจะมีบุญได้มาสร้าง สถานที่ตรงนี้ให้มันสวยๆงามๆให้คนมาปฏิบัติธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ แต่กลับไปนี่แม่ชีก็คิดว่า แม่ชีก็ได้เกือบมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือพอพอเจอเลขรหัสอย่างเงี้ยแม่ชีเคยคิดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แม่ชีเคยคิดว่าเออถ้าแก่ไปเป็นพยาบาลแล้วจะไปทำอะไรถ้าแก่ไปแล้วจะทำอะไรแม่ชีคิดว่าแม่ชีจะเป็นหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้รู้
แม่ชีคะตอนนี้รู้
ว่าแม่ชีจะเป็นหมอดู
สนใจนี่
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญแม่ชีครับ
ชื่อ แม่ชีปุ๊นะคะ ก็อย่างที่เล่ามาก็คือไม่ได้ตั้งใจจะบวช คือแค่จะมาปฏิบัติธรรมสามวัน ตอนแรกสามวันก็มาจากกรุงเทพ แล้วไปไปมาก็คือ ก็คือได้ได้มาบวชแล้วก็ คือก่อนหน้าเนี้ย
ไม้ชิดเลย
ค่ะ ก็คือจากที่ดูตัวเลขที่บอกว่าเลขหนึ่ง ตอนแรกก็ยังไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นขนาดนี้ แต่ว่ามีพระอาจารย์เคยทักว่า เพราะคุณ เพราะ เพราะ เพราะว่าแม่ชีอ่ะปฏิบัติธรรมไม่ได้ เพราะว่าแม่ชีอ่ะยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ ยังไม่ ไม่คิดจะปลดปล่อยตัวเอง ก็เลยนั่งสมาธิไม่ได้ นิ่งไม่ได้ ฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกก็ยังว่าใช่หรออะไรเงี้ยค่ะ พอมาดูเลขรหัส อ๋อ เออ น่าจะใช่เนาะอะไรเงี้ย ว่าเออ เป็นคนที่แบบอาจจะหัวดื้อนิดนึง <chuckles> อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ อ่า คือเป็นคนที่เหมือนกับไม่ ไม่ ไม่ยอม คืออารมณ์จะแบบ อารมณ์แรงอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่ามีอยู่ครั้งนึงก่อนที่จะมาเนี่ย ก็เกือบ เกือบ เกือบประ ประสบอุบัติเหตุ ก็คือมีคนปาด ปาดหน้ารถ แล้วโมโหก็เลยขับรถตาม ขับรถตามจนมันถึงช่วงคอขวดอะค่ะ ไม่ได้มอง มัวแต่จะมองตะโกนด่ามัน <chuckles> แล้วก็ไม่ได้ทันมองว่า เอ้ย มันเป็นคอขวด แล้วมันแซงไปอะค่ะ วิ่งชนบังเกอร์ ขับรถชนบังเกอร์ แต่เผอิญมันเป็นบังเกอร์พลาสติก ก็เลยไม่เป็นอะไร รถบุบนิดหน่อย ก็ยังถือว่ายังมี ยังมี มันมีบุญอยู่ ค่ะ ก็ เอ่อ จริงๆ จริงๆที่ช่วงเวลาเนี้ยจะต้องเข้ากรรมฐาน สิบเอ็ด วัน แต่ก่อนหน้าเนี้ยคือไปขอปู่ชีวกไว้ค่ะว่าขอให้ลูกได้มีโอกาส ลูกอยากมากับแม่กับโยมเนี่ยค่ะ อยากเรียนอยากมามาก แล้วก็เหมือน เหมือนอยู่ดีๆโยมเขาก็ไปขอแม่ดวงให้ ก็เลยโอเคได้มา ก็รู้สึก รู้สึกดี ดีใจมากที่ได้มาเจอ เหมือนมาเจออาจารย์หลายๆท่าน คือเหมือนตัวเองตอนนี้คือเด็กน้อยมากเลย สำหรับความรู้ทางด้านนี้ ไม่คิดว่าจะมาทางนี้ เพราะว่าปกติทำงานเป็นออฟฟิศ ยี่สิบ ปี ก็คืออยู่กับออฟฟิศตลอด ไม่คิด ไม่คิดเลยว่าจะมา จะมาทางนี้ อยากมาทางนี้ เผอิญที่สำนักมีสอนเณรนะคะ สอนเณรนวดเท้าอะค่ะ แล้วเณรแบบ เณรเก่งอะค่ะ ก็เลยว่า เฮ้ย ทำไมเณรยังแบบ ยังทำได้เนาะ ยังจำจุดจำอะไรได้เนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย อยากเรียนเพื่อที่จะไปทำให้แม่ค่ะ แล้วพอ พอ พอมาตรงนี้จัดกระดูกก็คือ เออ อยากเรียนอีก คือคิดแต่อยากทำให้แม่ เพราะว่าแม่เขาจะหลัง หลังโค้งหลังงอค่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มาที่นี่ได้เจออาจารย์ทุกท่านเจอรุ่นพี่ที่ยังไงก็แนะนำได้นะคะ มีอะไรก็แนะนำได้เลย ขอบคุณค่ะ
อย่างอื่นไม่เคยกลัวเลยนะขับรถขึ้นดอยแบบว่า
ครับขอบคุณครับ ท่านต่อไปครับ
สองทุ่มสามทุ่มไปได้หมดกลัวกลัวไหม
กราบนมัสการพระอาจารย์และพระคุณเจ้าและแม่ชีและเพื่อนทุกคนนะคะ พอดีจะประวัตินิดนึงเนาะ อ่าปี สองพันเจ็ด น้ำท่วมที่หาดใหญ่ เสร็จแล้วได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ไปไปสอนจัดกระดูกที่นู่น แต่ไม่สามารถจะไปได้มันไกล ก็เลย
เอปีที่ว่าเหลือสิบสองคนนั่นใช่ไหมฮะปีนั้นใช่ไหมฮะ
จ้ะ แปดคนเลย จะเออนั่นแหละค่ะ
ตองอู <laughs> หนึ่งในตองอู
แต่ไม่ได้ไป แล้วก็ได้ข่าวก็ติดต่อติดตามพระอาจารย์มาตลอดแต่ไม่ทราบว่า
คนจองสี่ร้อยคนพอไปแล้วเหลืออยู่สิบสองคนน่ะจำได้ไหมนักเรียน
จะไปติดตามได้ที่ไหน ก็เลยไปอบรมวิทยากรครู
อืม
เสร็จแล้วเพื่อนครูร่วมรุ่นเขาก็พามา พามาคือเราเป็นอยู่แล้ว แต่เราอยากศึกษาว่าทำไมเราเหยียบคน ทำไมเราจัดกระดูกแล้วมันลั่น ทำไมเราไม่เข้าใจ เพราะว่าได้ได้ความรู้มาจากคุณยายของพี่สะใภ้ แล้วก็ไปคือเราได้ความรู้จากการเหยียบ การเหยียบนี่คือเป็นมาแต่เด็ก แต่ว่าการจัดกระดูกหรืออะไรเนี่ยได้มาจากคุณยายพี่สะใภ้ได้หลังคลอด ได้ได้ได้พวกนี้ แต่เวลารักษาหมอด้วยกันจะโหด แต่กับลูกค้าไม่โหด เพราะว่าหมอด้วยกันนานๆเจอครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะหายได้ เพราะว่าทุกคนป่วยมาใช่ไหมคะ ทุกคนป่วย อย่างหมอเองเนี่ยป่วย ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้แต่เกิด เสร็จแล้วก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมาเจอสมาธิหมุน สมาธิหมุน ก็เลยทำให้หาย เมื่อก่อนทานยา สิบสาม เม็ดต่อเวลา แต่
ต่อเวลา
ใช่ค่ะเป็น
ต่อครั้ง อ๋อต่อครั้ง
เป็นหมดเลยค่ะ ต่อเวลา ต่อสามเวลาวันหนึ่งสามเวลา
ครั้งหนึ่ง สิบสามเม็ดสิบสามเม็ดสิบสามเม็ด
สิบสามเม็ด จ้ะ
ก่อนนอนอีก
ตอนนี้ก็เลยมาหมุนหมุนแล้วก็หาย หายก็เลยเป็น เอ๊ะ เราตกงาน เศรษฐกิจฟองสบู่ เราโดนจ้างออก เราจะไปทำอะไรค้าขายลูกก็ไม่เอาด้วย แม่ไม่เอา ก็โอเค เราเป็นอยู่แล้ว โอเค แล้วก็ขอเรียน ไปที่ไหน คือเขาไม่อยากสอนเรา เขาว่าเราเป็นแล้ว เราบอกไม่เป็น ขอเรียนหน่อย เขาก็ไม่ให้ คือเขาไม่ให้วิชาเขาห่วง เราก็เฉยๆ โอเค เราก็ไม่ว่าอะไร ก็เป็นจิตอาสา คือพระมหาศรีภัยจะมีคอร์สทุกปลายเดือน สมาธิหมุน แล้วก็เลยไปช่วยคน แต่ปกติเป็นคนที่จิตอาสา แล้วเป็นคนที่ชอบ ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว พอมา มาอยู่กับพระอาจารย์ ก็ติดตามพระอาจารย์อยู่พักหนึ่ง แต่อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเราอยู่กับพระมหาศรีภัย พระ พระมหาศรีภัย เริ่มออกเดินทางเพื่อที่จะเหมือนท่านพาเราธุดงค์ พาเราธุดงค์ทาง ทางรถ ก็รักษาผู้ป่วยมา แล้วก็จัด จัดจัดกระดูก ก็จัดจัดกระดูก แล้วก็นวด ก็กลายมาเป็นการตอกเส้นนะคะ การตอกเส้นตอนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ เรามาที่เชียงใหม่
อาจารย์บังได้นะ
พระอาจารย์ศรีภัยจะมาเชียงใหม่มาประชุม แล้วก็บอกพระอาจารย์ไปพักบ้านพระอาจารย์ถนอมได้ไหมคะ บอกทำไม ก็คือพามา มาค้างที่นี่ ห้าสิบกว่าคนนะ พระอาจารย์วันนั้น ขอบพระคุณมาก เสร็จแล้วนิมนต์มาถึง นิมนต์พระอาจารย์สอนรหัสชีวิต ไม่ใช่ค่ะ นามบัตรฮวงจุ้ย แล้วก็ลัคกี้นัมเบอร์ เพื่อที่จะให้หมอ กลับไปใช้ เพราะว่าตัวเองได้ผล พอมาเรียนกับพระอาจารย์แล้ว เราได้ผลทำไมลูกค้าเยอะ ทั้งๆที่เราไม่อยู่ร้าน เป็นคนที่สัญจร เลขห้าชอบช่วยเหลือคน ไปวัดค่ะ <laughs> อยู่วัด ส่วนใหญ่อาชีพคืออยู่วัดช่วยเหลือคน แต่ไม่ไม่ได้รับรบกวนวัดอย่างมาพระอาจารย์ ก็คือมาช่วย เพราะเพราะเมื่อก่อนนี้เราลำบาก มาเรียนพระอาจารย์ก็คือจ่ายแต่ค่าเทอม หกพัน บาท แล้วก็ลูกชายมาเรียนก็ไม่ได้จ่าย มากับพระมหาศรีภัยไม่ได้จ่าย ก็ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าความคิดที่ว่าหนึ่งเรามากราบครูบาอาจารย์มาทดแทน ทดแทนที่คือหนึ่งการช่วยเหลือการเงินบ้าง พระมหาศรีภัยได้เท่าไหร่ พระอาจารย์ถนอมเท่ากันนะคะ คือจะไม่ไม่ไม่นั่นที่นี่ห้าพันพระอาจารย์ถนอมก็ห้าพันคือจะทำอย่างนี้ค่ะ คือมันกับว่าเราช่วยเหลือคนปกติช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะคะ พอเสร็จแล้ว เอ๊ะทำไมเราถึงต้องชอบเดินทางที่ไหนได้มีห้า มีห้าแล้วก็คุย ชอบคุย แต่คอร์สนี้โทษที ไม่สามารถสอนได้ร้อนมาก คือเราจะมีหนึ่งการเจ็บป่วยหมอ หมอที่เราป่วยเนี่ย ขอให้ไปยืนกะลามะพร้าว ไปศึกษาดูนะคะกะลามะพร้าวอะไรก็ได้แต่อย่าคู่ ใช้สามอัน สามอันคือยืน เอาผ้ารองแล้วก็ยืนนะคะ แล้วก็นอนกับผ้าหนุน สมมุติเราเราจุกอกท้อง แล้วก็นอนตะแคงใส่ด้านข้าง แต่คอร์สนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ร้อนและเพลียมาก มาเพลียมาก ไม่อยากยุ่งอะไรเลยนะคะ คือแบบได้แต่อยู่แบบช่วยบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ ตอนนี้มาเรียนพระอาจารย์สอนนำบัตรฮวงจุ้ย แล้วก็แล้วก็ lucky number กับหมอหมอ คือใจหนึ่งคืออยากให้พระอาจารย์ได้ยิน เพราะท่านเปิดคลินิกที่ไหนปิดเมื่อนั้น แต่ของเรานี่คือได้ผลใช้ของพระอาจารย์มาเกือบสองปี แต่ไม่ได้มาเรียน ตอนช่วงนั้นไม่ได้เรียนนะพระอาจารย์ สอนสอนอ่าพระอาจารย์ดูให้เมื่อปีห้าสอง บอกว่าให้แยกตัวมาเพื่อที่จะได้เป็นเท่าแก่ แต่ก็ไม่ฟังเพราะว่าใจคิดว่าอยากจะช่วยพระอาจารย์ศรีภัย จนกว่าเราชีวิตจะมาหาไม่ แต่แนวโน้มออกมาคือวันประกาศผลว่าเป็นรองประธานมูลนิธิ ตรงนั้นเราก็เลย โอ้ยเราไม่อยู่แล้ว เพราะว่าคนอื่นเขาอยากเป็นไม่ได้เป็น เรากลับบ้านเราดีกว่า เราไปอยู่กับลูก แล้วก็ไปฝึกลูกนะคะ คือเทคนิคการฝึกลูกยังไงคะ ลูกที่บ้านผู้หญิงไม่เอาเลย มีลูกชายคนเล็ก ชื่อน้องบาสมาเรียนกับพระอาจารย์แล้ว แล้วก็ชื่ออีกคนเป็นครูอยู่เทคนิคขอนแก่น ไม่เอา แต่หนูแม่ปวดตรงเนี้ย เดี๋ยวแม่ปวดตรงเนี้ย ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่เราใช้เทคนิคการล่อหลอก อ่าหลานตัวเล็กๆแล้วก็สอนโอ้ยจ๋าหนูง่วงเอ่อจ๋าปวดขามั่งเลยบางทีเขาขี้เกียจเราก็นอนตะแคงให้เขานั่งการการใช้นั่งเนี่ยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะการใช้นั่งแม้แต่น่องหน้าขาถ้าเราปวดหลังมากๆแล้วนั่งหน้าขา เราไปหาเทคนิคดูนะคะคือไกด์ไลน์คืองวดนี้คือไม่ไม่ได้ คือแบบ ตามตรงเลยว่าร้อนมากไม่อยากจับไม่ไม่อยากทำอะไรเพราะว่า <laughs> นะคะตอนนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่โปรดเมตตาโฮมสเตย์ถนอมค่ะมาวันนั้นนะคะจ้านมัสการ
ครับ ลำดับต่อไปครับ
ที่พูดหมดแล้วผมจะพูดอะไร <laughs> จริงๆจริงๆส่วนตัวในในในช่วงของ หลายๆวันมานี้นะครับ จะเห็นช่วงเช้าบ้างแล้วก็จะหายไปเลยเนาะ แล้วก็ ยังไงจริงๆผมเนี่ย เอ่อตั้งแต่ในช่วงของที่พระอาจารย์ได้เดินทาง ไป มีโอกาสได้ไปเยี่ยมที่ที่ร้านที่โปรตุเกสนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเออเดี๋ยวจะมาจะมามาครั้งนี้นะครับ แล้วก็ได้มาจริงๆกราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมแล้วก็พระอาจารย์ทุกท่านนะครับรวมถึงแม่ชีด้วยนะครับ แล้วก็ ทุกท่านที่ได้มามีโอกาสได้มาเจอกันครั้งนี้ยินดีที่รู้จักทุกๆท่านนะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าจะทำอะไร ทุกอย่างเนี่ยผมจะอธิษฐานจิต ลองไปใช้ดูก็ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นว่าผมจะ ตั้งใจจะไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านเนี้ย ผมก็จะอธิษฐานจิตของผมทุกวัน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  แล้วผมก็ได้ไป แล้วก็ได้ไปร่ำเรียนในสิ่งที่ผมอยากจะเรียน จนวันหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งที่ที่ผมเรียนมาเนี่ย มันก็อยู่ในหัวสมองผมเต็มไปหมดเลย ผมก็ได้นำวิชาเหล่านั้นเนี่ย มามาดัดแปลงเป็นรูปแบบของตัวเองนะครับ ด้วยการที่นำมาใช้กับหลายๆท่าน ทีนี้ พอมาปุ๊บเนี่ย จริงๆแล้ว ภรรยาผมที่อยู่โปรตุเกสด้วยกันนี่นะครับ ให้ผมมาเรียนรหัสชีวิต แต่ปรากฏว่า <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจเรียนเลย ไปที่อื่นหมดนะครับ แล้วก็ไปช่วยหลายๆท่านที่อยู่ในครัว ซึ่งซึ่งก็เป็นจิตอาสา จากหลายๆท่านนะครับ ที่ไปที่นู่นที่นี่แล้วก็ไปจิตอาสาจนไม่ได้ดูตัวเอง ไม่ดูไม่ได้ดูแลตัวเอง จนจนจนผมผมเห็นแล้วเนี่ยดูมันไม่ไม่ไม่ได้แล้วก็เลยต้องต้องต้องช่วยเขาหน่อยเพื่อให้เพื่อให้เขาได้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 ทำงานในเรื่องของจิตอาสาต่อไป ผมก็ทิ้งตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูในวิดีโอของพระอาจารย์ภายหลัง ก็คิดไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านก็ได้มีโอกาสได้ผมได้ได้บำบัดบ้างแล้วนะครับ ก็ก็ขอให้ทุกท่านได้ไปไปบำบัดตัวเองต่อๆไป ในในโอกาสต่อๆไป จริงๆในวันนี้นะครับใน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 ครั้งนี้นะครับคำว่ารหัสชีวิตทุกท่านได้ได้ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าทุกท่านเนี่ยได้มี ได้มีรหัสอะไรเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็คือความหมายของรหัสตัวนั้นเนี่ยคืออะไร ส่วนตัวของผมผมก็มีรหัสของผม ผมก็รู้แล้ว ทุกท่านทุกครั้งที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงนะครับผมก็ตั้งยิ้มอยู่ในใจว่าเออมันก็ใช่เออมันก็ใช่เออมันก็ใช่ท่านี้ผมพอละ แล้วก็ ชื่อเล่นผมชื่อหนึ่ง เมื่อรวมชื่อออกมาแล้วเนี่ยมันคือสิบเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ ครับถึงได้มาตรงนี้ครับ
เออหมดแล้วยังอ่ะ
<laughs> อย่าง
ยังยังยัง <laughs> นึกว่าคนตบมือแล้วเลย
นะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ย
โอเคพูดต่อ อันนี้มาไกลให้พูดเยอะหน่อยอ่ะ
ครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือไม่มีอะไรบังเอิญครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเราเคยทำบุญร่วมกันมานะครับ แล้วก็ได้เคยมีโอกาสที่ได้รู้จักกันในอดีตชาติหรือว่าในชาติไหนที่ผ่านมาแล้ววันนี้เราได้มารู้ได้รู้จักกันนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านครับ
อันนี้อันนี้จบจริงแล้วนะเนี่ย ฮะอันนี้อ่าคุณจุ๊บพูดก่อนว่าให้พูดเลยอันนี้พูดเลยครับพูดเลยเราเราเรา
ผมเนี่ยฮะ
ปิดพิธีลูกศิษย์เลยเดี๋ยวให้มีพี่เลี้ยงอีกสองคน
สิ่งที่ผมจะพูด คือ คำพูดที่ทุกท่านพูดออกมาเลยเองทั้งหมดแล้ว รวมกันเป็น center รวมกันถึงความรู้สึกทั้งหมดนะฮะ ทุกท่านได้พูดหมดแล้วขอให้จดจำคำพูดของตนเองขอให้จดจำความตั้งใจของตนเองไว้ ขอให้จดจำความรู้สึกของตนเองไว้ขอให้จดจำ